ได้รับการประสานร้องขอที่โรงพยาบาลหล่มสัก เบื้องต้นรับแจ้งมีรถแบตหมดสตาร์ทไม่ติด กู้ภัยกกไทรออกดำเนินการช่วยเหลือประชาชน ดำเนินการเสร็จสิ้น รถติดเป็นที่เรียบร้อย แป๊บนึงพี่